จากการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายจำกัดการใช้สารเคมีเกษตรอันตราย สาม ชนิดคือพาราควอต ไกลโฟเซต และคลอไพริฟอส โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้เป็นต้นไป ซึ่งสารเคมีเกษตรทั้ง สาม ชนิดนั้นนำไปใช้กับเกษตรกรผู้ปลูกพืช หก ชนิดได้แก่ ข้าวโพด มันสำปะหลัง ปาล์มน้ำมันยางพาราอ้อย และไม้ผล ห้ามนำไปใช้กับพืชผัก พืชสมุนไพร พื้นที่ต้นน้ำ และพื้นที่สาธารณะ และเตรียมผลักดันให้เกษตรกรหันมาทำเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์ แต่แนวโน้มที่เกษตรกรจะทำเกษตรปลอดภัยปลอดสารเคมี เป็นเรื่องไม่ง่ายนัก ทำให้จังหวัดเพชรบูรณ์เตรียมกำหนดมาตรฐานของจังหวัด โดยมีการตั้งเป้าหมายเพิ่มพื้นที่การเกษตรอินทรีย์ จากปัจจุบันไม่ถึง สี่พัน ไร่ ให้เป็น หนึ่งแสน ไร่ภายใน สอง ปี นายสาครรุ่งเรืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่าหากเทียบกับจำนวนแปลงเกษตรอินทรีย์กับแปลงเกษตรที่ใช้สารเคมีในจังหวัดเพชรบูรณ์อาจจะบอกได้ว่าเป็นส่วนที่น้อยมากเพราะพื้นที่เกษตรกว่า สี่ ล้านไร่เป็นเกษตรอินทรีย์ไม่ถึง สี่พัน ไร่ปัจจัยหนึ่งเป็นเพราะพื้นที่ส่วนใหญ่ไม่มีเอกสารสิทธิ์จึงไม่ผ่านการรับรองมาตรฐานเกษตรกรจึงไม่ให้ความสนใจแต่ล่าสุดรัฐบาลพยายามผลักดันการเลิกใช้สารเคมี สาม ชนิดคือพาราควอต ไกลโฟเซต และและคลอไพริฟอส จังหวัดเพชรบูรณ์จึงใช้โอกาสนี้เร่งแก้ปัญหาด้วยการกำหนดมาตรฐานของจังหวัดขึ้นโดยมีการตั้งเป้าเพิ่มพื้นที่เกษตรอินทรีย์เป็น หนึ่งแสน ไร่ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมาตรฐานของจังหวัดเราก็จะไปเลียนแบบมาจากมาตรฐานของระดับโลกแต่ว่าเราจะไม่มีค่าตรวจแปลงที่แพงแบบเขาแต่มาตรฐานเราจะไม่แพ้เขาเพราะเราจะไม่มีข้อกำหนดข้อจำกัดในเรื่องของเอกสารสิทธิ์เราจะนึกถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลักมากกว่าส่วนนางสาวกรองการกาญจนวิบูลย์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการบอกว่าเรามองในเรื่องของการตลาดลดละเลิกในเรื่องของการใช้สารเคมีแล้วมาเน้นในเรื่องของการใช้อย่างถูกต้องเหมาะสมเพราะไม่งั้นเกษตรกรเองถ้าเขาจะเลิกไปเลยเขาก็จะถามหาอีกว่าตลาดเขามีไหมถ้าตลาดเขารับได้ไหมกับผลผลิตที่มันไม่สวยมันไม่ใหญ่มันไม่งามในช่วงของการปรับเปลี่ยนผลผลิตมันจะไม่เหมือนเดิมโดยที่ในปีหน้าจังหวัดเพชรบูรณ์เตรียมเดินหน้าโครงการเกษตรแปลงใหญ่ทั้ง สิบเอ็ด อำเภอในจำนวนนี้เป็นแปลงเกษตรผักอินทรีย์หนึ่งแปลงอยู่ในพื้นที่ของตำบลห้วยสะแก่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ร้อยตรีมานะสุทนเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์อยู่ที่หมู่เก้าตำบลป่าเหล่าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่าปลูกผักปลอดสารพิษมานานกว่า เจ็ด ปีแล้วช่วงแรกประสบกับปัญหาโรคพืชต้องประยุกต์ใช้กับวัตถุดิบในพื้นที่กับพืชสมุนไพร เพื่อควบคุมโรค โดยกระแสการบริโภคเพื่อสุขภาพในปัจจุบัน ก็เชื่อว่าเกษตรอินทรีย์ยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้ โดยครั้งแรกที่มาปลูกก็มีรายได้น้อย แต่ในปัจจุบันพอผู้บริโภคมีความต้องการรักสุขภาพตัวเองมากขึ้น ก็สามารถผลิตได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นผลตอบโจทย์ออกมาณเวลานี้ ผลผลิตออกมาเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาด เพราะการทำเกษตรอินทรีย์ไม่สามารถทำแปลงใหญ่ได้ต้องทำแปลงน้อยๆเพื่อให้พึ่งพาตนเองได้ก่อน สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีเกษตร สาม ชนิดได้แก่เกษตรกรผู้ใช้และผู้รับจ้างพ่นสารเคมีต้องผ่านการอบรม ส่วนผู้ขายต้องขอใบอนุญาตและผ่านการอบรม รวมทั้งขายให้เฉพาะเกษตรกรที่ผ่านการอบรมเท่านั้น และแสดงจำนวนพื้นที่ปลูกที่ชัดเจน
ปัญหาของเพชรบูรณ์ก็คือว่า พื้นที่ของเกษตรกรเนี่ย ประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ที่ ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ ซึ่งการที่จะผลักดันในเรื่องของเกษตรอินทรีย์เนี่ย มันเป็นค่อนข้างที่จะยุ่งยากพอสมควรนะครับเพราะว่าการรับรองมาตรฐานเนี่ยเราจะไปผูกไว้กับเรื่องของเอกสารสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรัฐบาลผลักดันในเรื่องของการลดใช้ยาสารเคมีเนี่ย มันก็ยังไม่ตอบโจทย์ต่อชาวนาชาวไร่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยชาวนาชาวไร่เนี่ย ก็ก็ต้องเลี้ยงชีพด้วยการ ทำปลูกพืชทำไร่ทำนานะครับซึ่งก็จะคุ้นเคยกับวิธีเดิมๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการที่จังหวัดจะไปผลักดันในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ให้เป็นผลภายในเดือนสองเดือนหรือว่าปีสองปีนี้คงเป็นเรื่องยากนะครับเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย ขณะนี้ เรามีสถิติว่า เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับประมาณ เกือบ สี่พัน ไร่เท่านั้นเองนะครับจากข้อมูลทั้งหมด ในพื้นที่เกษตรสี่ล้านกว่าไร่มีเกษตรอินทรีย์แค่ สี่พัน กว่าไร่ด้วยติดอย่างที่ว่าเนี่ยครับเรื่องของพื้นที่ ด้วยติดในเรื่องของกติกาของตลาดที่ โดยมากจะเป็นตลาดจากต่างประเทศนะครับการการที่จะเข้าถึงในเรื่องของตลาด อินทรีย์ของต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีมาตรฐานที่ค่อนข้างเข้มงวดเหมือนกัน เกษตรกรเราการที่จะผลักดันไปสู่เกษตรอินทรีย์ในระดับสากลเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่ยุ่งยากนะครับถามว่าแล้วจะทำยังไงให้เกษตรอินทรีย์ของจังหวัดเพชรบูรณ์เราเนี่ย มัน มีความก้าวหน้านะครับในเมื่อรัฐบาลพยายามผลักดันเรื่องของการไม่ใช้สารเคมีแล้ว จังหวัดเพชรบูรณ์เราเนี่ยเล็งเห็นถึงปัญหาว่าทำไมเกษตรกรส่วนใหญ่ถึงไม่เข้า สู่ระบบเกษตรอินทรีย์ทั้งๆที่ทางจังหวัดเนี่ยก็มีการสนับสนุนในเรื่องของ ตลาดสินค้าต่างๆมากมายแต่เกษตรกร อาจจะติดขัดในเรื่องของมาตรฐานเราก็เลยตั้งคณะทำงานขึ้นมาสาม สามคณะนะครับ ในคณะทำงานระดับจังหวัด โดยมีผู้ว่าราชการเป็นประธาน มีคณะทำงานระดับอำเภอ มีนายอำเภอเป็นประธาน แล้วก็มีคณะทำงานในเรื่องของการกำหนดมาตรฐานนะครับ เพราะว่าเราคิดว่าเรื่องมาตรฐาน เรื่องมาตรฐานของเกษตรอินทรีย์เนี่ยสำคัญ มาตรฐานของเพชรบูรณ์เนี่ยตอนนี้เราได้ ได้ร่างเสร็จแล้วกำลังเข้าสู่คณะกรรมการระดับจังหวัดอยู่ ซึ่งมาตรฐานของเราเนี่ยเราก็ไปเลียนแบบจากมาตรฐานของระดับโลกเลย นะครับ แต่ว่าเราจะไม่มีค่าตรวจแปลงที่แพงแบบเขา แต่มาตรฐานนี่เราจะไม่แพ้เขานะครับ เราจะไม่มีข้อกำหนดเรื่อง ข้อจำกัดในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นะครับ เราเราจะนึกถึงเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลักมากกว่า โลกกำลังเปลี่ยนไปในเรื่องของความปลอดภัยด้านอาหาร ถ้าถ้าทุกคนไม่ใส่ใจในเรื่องนี้อีกหน่อยสินค้าเกษตรที่ไม่ใช่เกษตรอินทรีย์เนี่ย ขายไม่ได้ ก็ตอนนี้ของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเรามีเป้าหมายว่า ในปี หกสี่ เนี่ยเราจะผลักดันให้ได้อย่างน้อย หนึ่งแสน หนึ่งแสน ไร่นะครับ ซึ่ง เราก็จะคงจะเริ่มประมาณต้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ในการที่จะเอางบประมาณจากส่วนราชการต่างๆ ซึ่งเป็นเครือข่ายเราเนี่ยมาช่วยกัน
ภารกิจหลักที่ที่เกษตรเราทำอะค่ะ
อืม อืม
มันก็คือจะเป็นในเรื่องของการอ่าเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำมีกลุ่มเกษตรกร
อืม ค่ะ
อย่างในส่วนของอ่ากลุ่มเกษตรกรที่ผลิต พืชอินทรีย์ อย่างณตอนนี้นะคะ เราจะมีโครงการเกษตรแปลงใหญ่ ซึ่งในปี หกสาม เนี่ยค่ะ จะมีเกษตรแปลงใหญ่ที่เป็นด้านผักอินทรีย์เข้ามาร่วมหนึ่งแปลง อยู่ที่ตำบลห้วยสแกอำเภอเมือง ซึ่งตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนของการรับสมัคร
อืม
ในโควต้า หนึ่งหมื่น ไร่ของแต่ละอำเภอ ปี หกสอง จะเป็นในเรื่องของการสร้างการรับรู้ว่าถ้ามาผนวกกับในเรื่องของการจำกัดในเรื่องการใช้สารเคมีเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เป็นโอกาสที่เราจะได้การให้ข้อมูลกับเกษตรกรว่ามันเป็นโอกาสแล้ว ลองมองในเรื่องของการลดละเลิกในเรื่องของการใช้สารเคมี และมาเน้นในเรื่องของการใช้อย่างถูกต้องเหมาะสม ค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเกษตรกรเองเนี่ย ถ้าเขาจะเลิกไปเลย เขาก็จะถามหาอีกว่าตลาดเขามีไหม ถ้าตลาดเขารับได้ไหมกับผลผลิตที่มันไม่สวย มันไม่ใหญ่ มันไม่งาม ในช่วงปรับเปลี่ยนนะคะ อินทรีย์ระยะปรับเปลี่ยนมันจะมีผลเนาะว่าผลผลิตมันจะไม่เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะมีบทบาทในการเข้าไปเสริมความเชื่อมั่นให้เกษตรกรได้กล้าที่จะลองปรับเปลี่ยน ก็ใช้โอกาสในเรื่องของการที่มีการควบคุมในเรื่องของการใช้สารเคมี จำกัดการใช้สารเคมีเนี่ยแหละมาเป็นเหมือนกับเงื่อนไขหนึ่งให้เขาลองพิจารณาการปรับมาเป็นเกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์ต่อไป ค่ะ ใช่
ผมเริ่ม มาเรียนรู้เรื่องการทำเกษตรอินทรีย์ครั้งแรกเนี่ยจากมูลนิธิเกษตรอินทรีย์ไทยให้เข้าการอบรมเรียนรู้ในเรื่องของทำเกษตรอินทรีย์ณปัจจุบันก็ทำมาเจ็ดปีแล้วครั้งแรกเนี่ยที่เราทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันก็ต้องมีปัญหาในเรื่องโรคพืช โรคพืชแต่ละตัวเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนี้เราก็มาประยุกต์ใช้ในเรื่องของอา เขาเรียกว่า วัตถุดิบในพื้นที่เนี่ยกับ พืชสมุนไพรที่ไร่มันก็มีผลพวงเหมือนกันทีนี้เมื่อเมื่อทำครั้งแรกเลยเนี่ยในหนึ่งปีแรกสองปีแรกพอเราทำไปเนี่ยผลตอบโจทย์ในเรื่องของการตลาดเพราะฉะนั้นเกษตรกรเองเลยเนี่ยการที่เราจะทำเกษตรอินทรีย์ให้ประสบความสำเร็จตัวเองนอกจากเราพึ่งพาตนเองได้แล้วเราปลูกกินเหลือกินไปขายแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็มาขายตลาดชุมชน ครั้งแรกๆเลยเนี่ยเราก็ขายได้มีรายได้น้อยแต่ณปัจจุบัน พอผู้บริโภค มีความต้องการรักสุขภาพตัวเองมากมากขึ้นเราก็ผลิตมากขึ้นเพราะฉะนั้นผลตอบโจทย์ออกมาณเวลานี้เราผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอการตลาดเพราะอะไรเพราะเราทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันจะ เราไม่สามารถที่จะทำแปลงใหญ่ๆได้เราทำแปลงน้อยๆถือให้เพื่อพึ่งพาตนเองให้ได้ก่อนกลุ่มในหมู่บ้านเนี่ยก่อก่อเริ่มแรกเนี่ยได้เข้ามาร่วมกระบวนการเรียนรู้เรื่องอินทรีย์เนี่ยทั้งหมดมัน สามสิบรายครับในหมู่บ้านนี่สิบกว่าราย ที่ที่ทำพืชผักที่นำมาส่งยังตลาดตลาดไอสหกรณ์เราส่วนหนึ่งของเราที่ผลิตเองแล้วอีกส่วนหนึ่งของสมาชิกที่มีใบการันตีรับรองแล้ว